การตรวจเช็คสภาพรถ ก่อนออกเดินทางไปไหนมาไหน ควรตรวจเช็คสภาพรถให้พร้อมใช้งานอยู่อย่างสม่ำเสมอ ควรเช็คสภาพยางให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ เพราะถ้าเกิดยางมีปัญหาขึ้นมา อาจเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ และอาจเกิดอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว ควรเช็คน้ำมันเพื่อเป็นการไม่ให้น้ำมันหมดกลางทาง สัญญาณไฟถือว่ามีความจำเป็นมากสำหรับการออกเดินทางไปไหนมาไหน เพราะสัญญาณไฟสามารถใช้เป็นสัญลักษณ์บอกเหตุต่างๆ จึงควรตรวจสอบให้ดี ทั้งไฟท้ายและไฟหน้า สำหรับรถเกียร์ ลองเปลี่ยนเกียร์ไปมาดู เพื่อตรวจสอบว่าเกียร์พร้อมใช้งานหรือไม่ เบรก นี่ก็เป็นอีกส่วนที่จำเป็นต่อการตรวจสอบ เพราะเบรกมีความสำคัญมากในการหยุดรถ สำคัญที่สุดคือเช็คตัวผู้ขับขี่เองให้พร้อม เพียงเท่านี้การเดินทางของทุกๆคนก็จะปลอดภัยขึ้นในระดับหนึ่งแล้วค่ะ